สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ 14 มีนาคม 2566 นะครับ ทางสวนได้จัดเตรียมต้นพันธุ์ ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับเตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ได้ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับวันนี้ทางสวนเลยจัดเตรียม นะครับจัดส่งให้นะครับ ชุดนี้นะครับ ไผ่สมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วนะครับฟอร์มราก สมบูรณ์นะครับ ฟอร์มรากทะลุถุงนะครับรากทะลุถุงทุกถุงนะครับ เริ่มมี นะครับตาหน่อแทงนะครับแล้วก็ มีแทงลำใหม่ขึ้นนะครับในถุงดำนะครับ สำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับก็ เป็นไผ่ที่นิยมใช้ลำนะครับ ทั้งในเรื่องของการจักสานจักตอกนะครับ แล้วก็ นิยมเลยนะครับนำไปเผาข้าวหลามนะครับ เพราะว่าไผ่ชนิดนี้นะครับ นิยมไปเผาข้าวหลามเนื่องจาก ปอกง่ายนะครับเผาง่ายนะครับแล้วก็ มีเตี้ยนะครับหรือเยื่อด้านในนะครับ เยอะนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะครับ นิยม นำไผ่ชนิดนี้นะครับไปแทน ตะแกรงเหล็กนะครับ เขา ใช้ นิยมไปสานเป็นตาห่างแล้วก็ วางเท นะครับวางสำหรับ เป็นตะแกรงเทพื้นนะครับสานตาห่างนะครับ สมัยก่อนนะครับ ต้นฟอร์ม สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ความสูงก็ประมาณ 90 ถึง 100 เซนนะครับจะมีส่วนปลายนิดหน่อยนะครับเลยนิดหน่อยนะครับ จะสังเกตว่า ตอนจะส่งนะครับทางสวนจะไม่ให้ดินแห้งนะครับ จะไม่ให้ดินในถุงแห้งนะครับจะให้ความชื้น นะครับ ทุกถุงเลยนะครับทุกต้นเลยนะครับ โดยที่ไม่ให้แฉะจนเกินไปนะครับ ให้ดินชุ่มนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับจะทำการจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลท่าเสา อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สำหรับ พี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับต้นพันธุ์ต้นกล้าไผ่ ข้าวหลาม กาบแดงนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นะครับเข้ามาได้ที่เพจสวนธนพัฒน์สกลนครนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ของทางสวนนะครับสามารถแอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนนะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์นะครับแล้วกดถูกใจด้วยนะครับ